สบายดี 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 สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้นี่เลยเรามายังสถานที่ที่สองแล้ว เราอยู่กับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของสปปลาวนะครับ ที่เวียงจันทน์นั่นก็คือประตูไซ
บ่ใช่แค่สาวลาว
จ๋า อ่า
บ่ใช่แค่สาวลาวที่สวยจักนักนะ หนุ่มลาว
นี่หนุ่มลาว
หล่อขนาดบาดใจ
ชื่อ ชื่ออย่างอ่ะแนะนำตัวเนาะ
ชื่อหยัง
อ่าชื่อเฟิร์สตอนนี้เจ็บคออยู่
อ่า อ่าเจ็บ
ชื่อเฟิร์สเฟิร์สมี Facebook บอเปิดวาร์ป
อ่า
อ๋อมีอ่า B O U N K O
อ่า
I N
อ่าเฟิร์สเจ็บคออย่างน้อยเนาะ
V O เจ็บคอตอนนี้
สู้เขา
อ่ะสู้สู้
ไปถ่ายรูปก่อน
เฟิร์สสู้ชีวิตมาก
ขอบใจหลาย
อ่าไป
รู้นะว่าจด
อ่าจดกันอยู่ใช่ไหม อ่ะถ่ายรูปก่อนเนาะ ป่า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  นี่ สบายดีนะครับ นี่น้องๆนักศึกษานะ เพิ่งเลิกเรียนกันเหรอครับ
ว่าขยับด้านนี้นิดนึงครับขยับด้านนี้หมดเลยครับนิดนึงครับ
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อน
ขอขยับด้านนี้หมดเลยครับนิดนึง
ที่ประตูไซ อ้าวถ่ายภาพกันก่อน
โอเคพอครับ
อ่ะไปเลยอ่ะไฮดี้
น้ำแข็งไม่ต้องเอาก็ได้ อายคนเขา
อ่าสบายดีครับ
นั่งลง
ขอโทษนะครับตรงนี้
อ่ะหนูมานั่งอยู่คนเดียว
กางร่มให้ก่อนก็ได้กางร่มให้ก่อนก็ได้ครับ
อ่าตอนนี้นะครับถ่ายภาพมาอยู่ที่ประตูชัยนะครับ ที่สปปลาวนะครับ
ครับผม โอเคครับ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่
โอเคขอบคุณครับ
เป็นแลนด์มาร์คของสปปลาวเลยนะครับ ที่เวียงจันทน์นะครับ ถ้าเกิดใครมาเนี่ยก็ต้อง
อ่ามาหมุนมาทางนี้
อย่าลืมมาถ่ายภาพกันด้วยนะครับ แล้วด้านบนนี่ขึ้นไปได้นะ ถ้าเกิดใครอยากขึ้นไปก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลย
ถอยหน่อยนะครับข้างหน้าถอยหน่อยขอบคุณครับ โอเคครับพร้อมครับร่มหลบหน่อยครับแชมป์แชมป์ร่มหลบหน่อยถอยนะครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับ
โอเคสองสาม สองสามกล้องนี้ด้วยครับ
นี่ สวยงามทุกคน อ่า อ่ายิ้มสู้นะครับน้องๆ อ่า เมื่อยนิดนึงเนาะ มามีอย่างเจ้า
อ่าหนูหนูลุกขึ้นได้เลยก็ได้ไปยืนประกบซ้ายขวาสองฝั่ง
อ่า
ได้ครับ มาพร้อมครับกล้องนี้นะกล้องผมก่อน ขอหน่อยนะครับข้างหลัง โอเคครับสองสาม
คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับน้องๆได้นะครับ ใครที่ไปงานตอนเย็นนี้นะครับ ก็มาเจอกันนะครับ กับงานแถลงข่าว Miss Grand Lao สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ได้โอ้โหแต่เสื้อผ้าดีครับ
หล่อตลอดเลยค่ะพี่
นี่นี่
ล่มหลบหน่อยครับล่มล่ม ล่มครับถอยหน่อยครับขอบคุณครับ โอเคครับสองสาม เรียบร้อยครับ
โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวให้สื่อมวลชนของทางพื้นที่นะครับถ่ายภาพ
เดียวครับมานางงามอย่างเดียว
อยู่ตรงไหนก็ได้
อ่ามา
นี่ มีคนใส่รองเท้าแก้วด้วยนะครับลองสังเกตนะครับ
สองสาม
นี่ อยากสูงต้องเขย่งอยากเก่งต้องขยันนะครับ
ล้มเข้าไปเลย
อ่าตามสโลแกน อ่าเรียบร้อย อ่า นี่บิวตี้เป็นยังไงบ้าง จ๋าอิงฟ้า
หล่อจริง
หล่อจริง นี่สบายดีสบายดีแล้วชื่ออะไรครับ
หนุ่มลาวหล่อจริง
ชื่อต้อม
อ่าน้องต้อมน้องต้อมอ่ะอิงฟ้าสัมภาษณ์ต่อ
ตอม ขอวาร์ปได้บอ
ได้ได้ได้
วาร์ปวาร์ปเจ้า Facebook เจ้า
วาร์ปชื่อ A L A V A N H
อ่า
จ บไป save
เอราวัณศิริพัฒน์
โจ
ไป save กัน แจกของดี
ของดี
แจกของดีเมืองลาวเจ้า
ของดีสปปลาว
อืมรู้แฟนคลับรู้ใจแฟนคลับ ไปเราเดินไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ
นี่
อย่าไปไหนไกลอย่าไปไหนไกล
อายุประมาณนี้นะ
อ๋อเราจะเอาแค่เท่านี้ เราจะเอาแค่เท่านี้นะเราไม่ได้ไปงูนะ เขาไม่ให้ไปนะ
เขาลืม อิงฟ้าเลย
ตรงนี้คือ ตรงนี้คืออะไรคะบอส
ฮะ
อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้คืออันนี้คือประตูชัยสร้างตั้งแต่ในสมัยที่ฝรั่งเศสมาดูแลที่นี่ แล้วก็ถอนออกไปก็เป็นที่ระลึกจำลองทุกอย่างมาจากถนนชองเซลิเซ่ข้างหลังประตูคือถนน คือถนนชองเซลิเซ่ปารีสนะครับเหมือนกันแล้วมีประตูชัยก็ Marble Arch ที่ปารีสเหมือนกันแต่ลักษณะจะเตี้ยกว่า
อืม
แล้วก็เป็นศิลปะของกัมพูของลาวผสมแต่โครงสร้างเป็นอันเดียวกันแต่เตี้ยกว่าเยอะสามารถขึ้นไปข้างบนได้นะครับแต่วันนี้มิสแกรนด์คงไม่มีกำลังนะฮะ นะนอกจาก donate สักสิบล้านให้เธอขึ้นไปคนเดียวเสียพอไปได้ถ้าสิบล้านโอเค
จบ
จบ
เป็นเกร็ดความรู้นะคะว่าสำหรับคนที่จะมาลาวเนี่ยก็ต้องมาเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าสถสิ่งสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของเขาอะไรเงี้ยเนาะ
แลนด์มาร์คเลย ใช่แล้วเป็นแล้วนะ
ก็สามารถจริงๆสามารถขึ้นไปได้ด้วยนะคะ
นี่ แล้วทางด้านขวามือนี่เลยเป็นสำนักงานนายกรัฐมนตรีนะ
ใช่ ใช่
อยู่ติดกันเลย
นะคะ เดี๋ยวเราจะ เราจะระหว่างนี้เราจะขึ้นรถละ
หิวแล้วเหรอ
หิว
ป้าจะเที่ยงแล้ว
หิวจากนักเจ้า
อะไรผู้ชายเขาเนี่ย
ขอว้าเพราะรู้ไงเนี่ย ฉันรู้นะว่าว่าพวกเธออะ
เธอน่ะ
ไว แคปกันสนั่นหวั่นไหวสำหรับวาร์ป ไม่เพราะว่าเราแบบเรานิดนึงเพราะเขาว่ามาช่วยกางร่มให้ใช่เขาน่ารักก็บอกแล้วว่าพี่น้องชาวลาวน่าฮักขนาด
หนุ่มหนุ่มลาวหล่อปะ
เจ้า ใช้ได้เจ้า
ใช้ได้นะ
ผิวดีคนลาวผิวดีนี่ยอมรับ
นิดนึงนะหล่อเท่าเสี่ยเบิ้มเปล่า
อาจจะยากนิดนึงนะ อาจจะยากนิดนึงเพราะเสี่ยเบิ้มเขามาเหนือ ถูกโดนอีกแล้วหนึ่งดอก
เอาเสียเบิ้มไม่ได้มาลาวเหรอ
ไม่ได้มามาแล้วก็กลับไปแล้ว
ไปแค่เหนือ
เสี่ยเบิ้มเข้าสถานที่แบบศาสนาโบราณสถานไม่ได้
ใช่
เข้าได้เฉพาะที่ที่มีเสียงธรรมะเป็นตึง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 เออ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 
มาแต่กลางคืน
เสี่ยเบิ้มโดนน้ำมนต์ไม่ได้
อีฟ้า ขำใหญ่เลย
โดนเสี่ยเบิ้มโดนน้ำมนต์ได้นอกจากเหล้าบวยสาดเข้าไป
จบ
จบ
คุยแค่นี้ เลขา ไปไหนมาเนี่ย
เลขา
เลขาไม่ไหวแล้วเลขาตอนนี้กำลังมาพึ่งธรรมะอยู่
ได้ได้จ้ะได้จ้ะ
อ้าวเพิ่งทำมาอยู่ ไม่ไหว สวัสดีค่ะ
เจ้า
รักแรกพบ
อ่าถ่ายรูปกัน อ่ะ
แท้จริงเป็นอย่างไร
อ่า
ได้เจ้า
ต้องยืนตรงนี้ ฮะ
เจ้า
โอเค บอกเป็นอย่างบอกเป็นอย่าง มาแม่เดี๋ยวถ่ายให้หน่อยจะถ่าย
โอเค
จะถ่ายเสียกับเลขาไว้เป็นสักขีพยาน
เชิญเจ้า
เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะสั่งเครื่องบินมา เสียมาด้านนี้เลขามาด้านนี้ทุกคนถอยออกนิดนึงขอขออภัยที่
อ่า
ที่บอกให้ถอยนะฮะเดี๋ยวมาใหม่นะฮะ
เอ้ยหนูดีอยู่ฝั่งนี้ เสียรอฝั่งนี้
โอเค
อ่ะเขามีแล้วแต่มุมของเขานะ
อ่ะเดินหน้า
เสียลืมตาก่อนหนึ่ง
สองสาม
เอ
เรียบร้อยครับโอเคอ่ะ
อ
ขอบคุณจ้า
หลบหลบร่มมาร่มไหมน้อง
ฮอนบอจ้าฮอนกันบอ
หนาวจ้า
ฮอนกันบอจ้า
เร็ว
ห้าสี่สาม
ร้อนจ้า
ฮอนกันบอจ้ามาจากไหนเจ้า
จับภาษา
ฮะ
เมื่อยเจ้า
เมื่อยบ่เมาบ่เมื่อคืนนี่
บ่เมื่อยเจ้า
ขอกล้องในอยเด้อวิดีโอเลย
ได้เด้อ
จ้าสู้ๆเด้อมื้อนี้ฮ้อนเด้
ขอบใจหลายขอบใจหลาย ขอบใจหลาย
เดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฟ้า mini heart เอาไหม
ขอบใจ ขอบใจ มาทุกคนมาถ่ายรวมกันเจ้า
กัน
มา มาถ่ายรวมกันเจ้า มาถ่ายรวมกันเจ้า มา
พี่ฟ้าพูดฮ้อนหลาย
ออนไลน์หลายเจ้า มาหนึ่งกองก้าม ขอบใจหลาย
รถเด้อขอบใจหลายๆขึ้นรถเลยเด้อ
ขอบใจหลาย
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
เจ้าเจ้า ได้เจ้า โอเค อุ้ยมะม่วงเปรี้ยวเจ้า
นี่ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นไปกินอยู่ทั้งรถก่อน
สบายดีขอบใจหลายๆที่มาเฮือนกัน นะเจ้า
แต่ผมกินเพียบเลย
ได้เจ้า โอเค ขอบใจหลาย
ไป
ขอบใจหลาย อ๋อ โอเค
ไม่ใช่เซ็นเซ็นเซ็น
เอาละ
เซียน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 เดี๋ยวสิบ่ได้อ้ายโย่โหดีโอ้ยบิ๊กบอกซ้ำ
โอเคขอบใจหลาย
โอเค
ยังของพลายเด้อยังของพลายเด้อมันฮ้อนเด้อมันฮ้อนเด้อยังของพ
ขอบใจ
ขอบใจเด้อ
ลาย ขอบใจหลาย
ขอบใจหลาย โอเค ขอบใจหลาย
อ่ะเสียเซ็นให้หน่อย สัญญาเงินกู้ เซ็นสัญญาเงินกู้ให้หน่อย
ได้
ทางลงน้ำแรง
มา
พี่อิง
ขอบใจ
เออ
พี่อิงคะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
หลาย นะ
ป่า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 
ทางนั้นเด้อทางนั้นเด้อทางนั้นเด้อ
โอเคครับ
ขอบจ๋า ได้จ้า
พี่จะไปเบิกเช็คแล้วเนี่ย
โอเค
เบิกแล้วเบิกเช็คเหรอ
เช็คนะครับ
ถ้าเป็นเรื่องของธุรกรรมจะเป็นอีกลายเซ็นหนึ่ง
อ่า อิงฟ้าร้อยลายเซ็น
ถั่วต้ม
อิงฟ้าครับ
จ้ะ
ฝากช่องแกรนทีวีหน่อย
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับเอ่อช่อง Grand ที
นายขอท่ากระดิ่งจริงๆหน่อย
วีด้วยนะคะ
ขอท่ากันจริง
กระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
กระดิ่งจริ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 ง
มีเสียงหัวเราะ
เฮ้ยบัตรหนึ่งเดบอ ขอบใจ
โอเคเจ้า ขอบใจเจ้า
ฟังซ้ำเดียว
ต้องไปละเจ้า
ต้องไปแล้วนะครับ
ต้องไปละเจ้า
เดี๋ยวจะส่งใน WhatsApp เด้อ
อืมขอบใจหลายขอบใจหลาย อุ้ย
พี่ตามมาจาก
ชมพูบอ
ใช่ พี่ตามมาจากไทย
งามขนาด ไอชมพูอยู่ไหนเจ้า
อยู่นู่นเจอแล้วค่ะเจอน้องแล้ว
ขึ้นรถไปแล้วเจ้า
เจอน้องแล้ว
โอเคเจ้า
เราไปเจอกันคลิปหน้าเนาะ
ได้เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับคุณผู้ชม
bye bye ค่ะทุกคน see you
bye bye ทั้ง YouTube bye bye ทั้ง
bye bye เจ้า
Facebook นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหาร
ดู วาร์ปก็รออีกคนนะเจ้าทำเป็น